สวัสดีจ้า มื้อนี้กะ พามาชมนะคะ หิมะตกวันแรกของปีนะคะ ที่เยอรมันจ้ะ ก็เป็นบรรยากาศสวยงามนะคะ ปีที่แล้วหิมะบ่ตกนะคะ ปีที่แล้ว แต่ปีนี้หิมะนี่ ตกหลายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ หลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข้างบ้านค่ะ ตอนนี้ก็ ตกอยู่นะคะ ตกทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวจะได้ไปกวาดหิมะกันละค่ะ ตั้งแต่มาอยู่เยอรมันบ่เคยกวาดหิมะเป็นปีแรกเหมือนกันนะจ๊ะ ที่ได้กวาดหิมะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเหมือนกันค่ะ เป็นสวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้าน ต้องทำงานหนักเลยค่ะ ได้ยินข่าวว่าจะตกมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นสวนหน้าบ้านนะคะ จะไปชมสวนหน้าบ้านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นไม้นะคะ หน้าหนาวก็จะ เหมือนจะตายนะคะ หน้าหนาวนะคะ แต่ว่าหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เกิดขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสนค่ะ ก็จะมีต้นนูสนะคะ ต้น ต้นถั่วนะคะ ถั่วเยอรมัน ต้นถั่วนี่อร่อยนะคะ ต้นถั่วเนี่ย พินก็บ่เคยกิน เพิ่งจะเคยกิน กินปีนี้แหละ มาชิม มาชิมนะคะ ชิมเบิ่งแล้วมัน มันแซ่บไหมคะ เก็บบันทึกไว้ ก็เป็นสวนนะคะ สวนหน้าบ้าน ค่ะ เดี๋ยวจะได้เริ่มกวาดหิมะแล้วนะคะ บ่รู้ว่าจะไหวบ่ กวาดไหวบ่ กวาดไปกวาดมาก็เหนื่อยเลยค่ะ ต้องใส่ ใส่แรงอยู่ขนาดเป็น อ่า ต้องกวาดออกนะคะ เดี๋ยว บ่มีที่จอดรถ รถเดี๋ยวรถเข้าบ่ได้ ถ้าเกิดมันสูงเกินไป ถ้าเกิดฝนตกมาก็จะดีค่ะ มันจะได้ละลายหิมะนะคะ ถ้าเกิดมื้อใดแดดออกนะคะ ยิ่งหนาวนะคะ ตะกี้พินน่ะดีใจค่ะ ถ้าเกิดแดดออกนะ โอ้ ดีใจเลยค่ะ แดดออกอะ ที่ไหนได้ ยิ่ง ยิ่งแดดออกยิ่งหนาวค่ะ แต่ถ้าเกิดฝนตกนะบ่หนาวนะคะ มา มาละลายหิมะนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดแดดออกมันก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ มันจะเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ลื่นนะคะ เราต้องรีบกวาดออก ไหวปะคะ เดี๋ยวต้องขอเปลี่ยนตัวแล้วค่ะ ก็เป็นบรรยากาศ ให้ทั้งบ้านนะคะ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะคะ เห็นหิมะนะคะ หิมะก็ตกแล้วปีนี้ เปลี่ยนตัวแล้วค่ะ ดีหน่อย แรงเยอะ ตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะเนาะอยากจะเห็นหิมะค่ะ หิมะเป็นแบบใดเนาะอยากจะเห็นอยากจะเล่นหิมะค่ะ พอได้มาอยู่จริงๆแล้วอะก็เฉยๆเนาะทุกคนเป็นเหมือนกันบ่คะอาจจะเป็นเหมือนกันเนาะบางคนก็อาจจะตื่นเต้นนะจ๊ะเนาะแต่ว่าเห็นแล้วก็เฉยๆตอนที่บ่ทันได้เห็นนะจ๊ะเนาะโอ้อยากเห็นเด้อยากเห็นเด้ว่ะพอได้มาเจอจริงๆแล้วก็หนาวจ้ะบ่ออกไปเลยอันนั้นก็จะเป็นบรรยากาศเพื่อนบ้านนะคะแฟนก็เพิ่งเลิกงานมาจ้ะเลิกงานมาก็ให้ทำงานต่อเลยถ้าเกิดพักมันจะบ่ขยันนะจ๊ะเนาะมาแล้วก็เฮ็ดงานต่อเลยจะได้แบบเออบ่มีความรู้สึกว่าคร้านอย่างงี้แหมจ้ะต้องต้องเปลี่ยนที่กวาดใหม่แล้วนะคะ อันเก่าบ่ค่อยอันนี้ปานใดใช้ตัวใหม่แล้วก็ต้องต้องทำหมดเลยจ้ะต้องกวาดออกหมดเลยนะคะหน้าบ้านนี่ค่ะเดี๋ยวจะเกิดไอ้มีคนเดินผ่านแล้วเกิดอุบัติเหตุลื่นอันล้มจั่งซี้ไหมค่ะเราก็ต้องรับผิดชอบเขานะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะคะทางจอดทางจอดรถก็จะเสร็จก็เหนื่อยเหมือนกันจ้ะอันนี้ก็จะเป็นถนนนะคะถนนเข้าบ้านถนนก็จะมีอันนี้นะคะทางอำเภอทางหยังเขาก็เอาเกลือมามาโรยนะคะมันก็เลยแบบบ่ค่อยมีหิมะจ้ะหิมะก็ละลายอันนี้ก็จะเป็นปุยๆค่ะหิมะเป็นปุยๆนะคะเหมือนนุ่นนะคะบางทีเบิ่ง อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อย ก็ได้แค่นี้ค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืนบ้างค่ะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไง ก็มีลมบัง ก็ยังตกอยู่นะคะ เขาก็ตกกลางวันทั้งกลางวันกลางคืนเลยจ้ะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ หิมะนะคะ ค่ะ ก็มีมาให้ชมแค่นี้แหละค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ไผไผชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณจ้า สุขภาพแข็งแรงจ้า